คุณเคยสังเกตไหมคะว่าหลังมื้อเย็นที่ดูเหมือนปกติ ทุกอย่างไม่ได้ผิดแปลกอะไร แต่ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมง ร่างกายกลับเริ่มง่วง มึนหัวหนัก ใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนพลังงานหายไปโดยไม่มีเหตุผล หลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุ หรืออิ่มข้าวมากไป แต่ความจริงที่น่ากลัวกว่าคือ ช่วงเวลานั้นเอง น้ำตาลในเลือดอาจกำลังพุ่งขึ้นแบบเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ความเจ็บปวด เพราะร่างกายจะไม่ส่งสัญญาณเตือนใด ๆ แต่ภายในนั้นน้ำตาลที่แกว่งขึ้นลงซ้ำแล้วซ้ำเล่ากำลังค่อยๆทำลายหลอดเลือด เส้นประสาทและดวงตา และหลายคนเพิ่งรู้ตัวอีกครั้ง ตอนที่สุขภาพแก้ไขได้ยากแล้วค่ะ คนจำนวนมากเชื่อว่าเรื่องน้ำตาลในเลือดต้องพึ่งยาเท่านั้น แต่อย่างถ้าฉันบอกคุณว่า มีอาหารธรรมดาใกล้ตัวที่สามารถช่วยลดความแกว่งของน้ำตาลหลังอาหารได้จริง โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องฝืน และไม่ใช่ยา คุณจะเชื่อไหมคะ วันนี้ฉันจะพาคุณไปดู อาหารหมักดอง 5 ชนิด ที่หลายคนใช้ผิดทาง บางคนกินแล้วได้ผล บางคนกินแล้วกลับแย่ลง และทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีใช้ ไม่ใช่ตัวอาหารเอง ที่สำคัญ ถ้าคุณฟังไม่จบจนถึงท้ายคลิป คุณอาจพลาด 3 กฎสำคัญ ที่ถ้าทำผิด ต่อให้กินของดีแค่ไหน น้ำตาลก็ไม่ลง แถมความดันอาจขึ้นอีกด้วย ฟังต่อให้จบนะคะ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่กินให้ถูก แต่คือการเข้าใจร่างกายของตัวเองจริง ๆ ค่ะ
ก่อนจะพูดถึงอาหารหมักดองชนิดแรก ฉันอยากให้คุณหยุดคิดสั้นๆนะคะ ถ้าคุณกินอาหารเหมือนเดิม นอนเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ตัวเลขน้ำตาลหลังอาหารยังแกว่งขึ้นลงไม่หยุด นั่นแปลว่าปัญหาอาจไม่ใช่ปริมาณอาหารอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีที่ร่างกายรับมือกับอาหารที่คุณกินเข้าไปต่างหาก หลายคนพยายามลดข้าว ลดของหวาน แต่กลับไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะร่างกายยังจัดการกับน้ำตาลได้ไม่ดีเหมือนเดิม และตรงจุดนี้เอง อาหารหมักดองบางชนิดอาจเข้ามาช่วยเสริมระบบภายใน ถ้าเลือกถูกและใช้ถูกวิธีค่ะ
สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คือคิดว่าผักดองทุกแบบเหมือนกัน ความจริงแล้ว การหมักตามธรรมชาติ กับการแช่น้ำส้มสายชู หรือใส่น้ำตาลให้เปรี้ยว ให้ผลต่อร่างกายต่างกันมาก การหมักจริงจะเกิดจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิต ซึ่งมีบทบาทกับลำไส้ การอักเสบระดับต่ำ และการตอบสนองของอินซูลิน แต่ผักดองแบบอุตสาหกรรมที่เปรี้ยวจากน้ำหรือมีน้ำตาลแฝง จะไม่ให้ผลเชิงระบบแบบเดียวกัน และในบางคนอาจทำให้น้ำตาลหลังอาหารแกว่งมากขึ้นด้วยครับ
นี่จึงเป็นเหตุผลที่บางคนกินผักดองแล้วรู้สึกดีขึ้น แต่บางคนกินเหมือนกันกลับไม่เห็นผลหรือแย่ลง
อาหารหมักดองชนิดแรกที่เราจะพูดถึง คือผักกาดดองแบบหมักธรรมชาติ ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำส้ม และไม่ผ่านความร้อน หลายคนเห็นแล้วคิดถึงแต่ความเค็ม คิดถึงความดัน แต่สิ่งสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่รสชาติที่ลิ้นรับรู้ แต่คือกระบวนการหมักที่เกิดขึ้นภายใน และสิ่งที่กระบวนการนั้นสร้างให้กับร่างกายค่ะ
ผักกาดดองที่หมักถูกวิธี จะมีกรดจากการหมัก และแบคทีเรียที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ เมื่อระบบลำไส้ทำงานดีขึ้น ร่างกายจะตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตหลังอาหารได้ดีขึ้น น้ำตาลจึงมีแนวโน้มแกว่งน้อยลง ไม่ใช่เพราะผักดองไปลดน้ำตาลโดยตรง แต่เพราะมันช่วยให้ระบบควบคุมภายในทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คนที่มีความดันโลหิตสูง โรคไต มีอาการบวม หรือใช้ยาบางชนิด ต้องระวังเรื่องปริมาณเกลือ และไม่ควรปรับยาด้วยตัวเองครับ
วิธีใช้ที่เหมาะสมคือปริมาณเล็กแต่สม่ำเสมอ แค่ 1-2 ช้อนโต๊ะ กินพร้อมมื้อที่มีข้าวหรือแป้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ และไม่ควรกินแทนผักสดทั้งหมด ผักกาดดองชนิดนี้จะทำงานหลักผ่านลำไส้ และการตอบสนองของร่างกายต่ออาหาร แต่ยังมีอาหารหมักดองอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เด่นเรื่องจุลินทรีย์เท่าไหร่นัก กลับไปทำงานที่ความเร็วในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล และนั่นคือเหตุผลที่อาหารชนิดต่อไป มักเห็นผลชัดในคนที่กินแล้วน้ำตาลพุ่งเร็วหลังอาหารค่ะ
ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ กินข้าวไม่เยอะ ไม่ได้แตะของหวาน แต่หลังอาหารไม่นานกลับรู้สึกง่วงเร็ว มึนเร็ว เหมือนพลังงานตกฮวบ นี่อาจไม่ใช่เพราะคุณกินมากเกินไป แต่อาจเป็นเพราะน้ำตาลในเลือดขึ้นเร็วเกินไป และร่างกายรับมือไม่ทัน อาหารหมักดองชนิดต่อไปนี้ไม่ได้ทำงานผ่านลำไส้เป็นหลักเหมือนผักกาดดอง แต่ไปทำงานที่ความเร็วในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามค่ะ
เมื่อเรากินอาหารที่มีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรต ร่างกายจะใช้เอนไซม์บางชนิดในการย่อยให้กลายเป็นน้ำตาล แล้วดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ถ้ากระบวนการนี้เกิดเร็วเกินไป น้ำตาลจะพุ่งขึ้นก่อนที่อินซูลินจะทำงานทัน ผลคือเกิดความแกว่งหลังอาหาร อาหารหมักดองบางชนิด โดยเฉพาะแตงกวาที่หมักตามธรรมชาติ จะมีกรดจากการหมัก ซึ่งช่วยชะลอการทำงานของเอนไซม์ย่อยแป้งทำให้น้ำตาลเข้าสู่เลือดช้าลงครับ
นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนสองคนกินข้าวจานเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกัน บางคนอิ่มนาน รู้สึกนิ่ง บางคนกลับม่วงและมึนเร็ว อาหารหมักดองชนิดนี้คือแตงกวาหมักแบบธรรมชาติ ที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใช้น้ำส้ม และไม่ผ่านความร้อน หลายคนคุ้นเคยกับแตงกวาดองในตลาด แต่ความจริงแล้ว แบบนั้นมักเปรี้ยวจากน้ำส้ม และหวานแฝง ซึ่งไม่ให้ผลแบบที่เรากำลังพูดถึงค่ะ
แตงกวาหมักที่ถูกต้องจะช่วยให้น้ำตาลหลังอาหารไม่พุ่งเป็นยอดแหลม แต่ค่อยๆขึ้นเป็นเส้นที่ราบกว่า ภาระของตับอ่อนจึงลดลง และร่างกายรู้สึกสบายขึ้นหลังอาหาร อย่างไรก็ตาม ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แค่1หรือ2ชิ้นเล็ก กินพร้อมมื้อที่มีข้าวก็เพียงพอ ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำหมักจำนวนมาก เพราะยังมีโซเดียมอยู่ และผู้ที่มีความดันหรือโรคไตต้องระวังเป็นพิเศษครับ
แตงกวาหมักชนิดนี้จะช่วยชะลอจังหวะที่น้ำตาลเข้าสู่เลือด แต่ยังมีอาหารหมักดองอีกชนิดหนึ่งที่หลายคนกลัว เพราะรสหวานตามธรรมชาติ ทั้งที่เมื่อหมักถูกวิธีกลับให้ผลต่างจากที่คิด และนั่นคือเหตุผลที่อาหารชนิดต่อไป มักทำให้หลายคนประหลาดใจมากที่สุดค่ะ
อาหารหมักดองชนิดต่อไปนี้ เป็นตัวที่ทำให้หลายคนลังเลมากที่สุดนะคะ เพราะแค่ได้ยินชื่อก็คิดทันทีว่าหวาน และถ้าเป็นคนที่ต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือด ก็มักจะตัดออกตั้งแต่ยังไม่ลอง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ อาหารชนิดนี้ ก่อนหมักกับหลังหมักให้ผลต่อร่างกายต่างกันอย่างชัดเจน และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่หลายคนพลาดของดีไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
วัตถุดิบชนิดนี้คือหัวบีทรูท ซึ่งในสภาพสดจะมีน้ำตาลตามธรรมชาติค่อนข้างสูง แต่เมื่อผ่านการหมักตามธรรมชาติ แบคทีเรียจะใช้ส่วนหนึ่งของน้ำตาลเหล่านั้นไปสร้างกรดทำให้ปริมาณน้ำตาลอิสระลดลง ขณะเดียวกัน สารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดยังคงอยู่ และบางส่วนกลับถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้น นี่คือเหตุผลที่บีทรูทหมักให้ผลต่างจากบีทรูทต้ม หรือบีทรูทอบอย่างชัดเจนครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่หลายคนประหลาดใจ กินบีทรูทในรูปแบบหนึ่งแล้วน้ำตาลขึ้น แต่พอเปลี่ยนเป็นแบบหมัก กลับรู้สึกว่าน้ำตาลหลังอาหารนิ่งขึ้น อาหารหมักดองชนิดนี้คือบีทรูทหมักแบบธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ปรุงรสหวาน และไม่ผ่านความร้อน รสชาติจะออกเปรี้ยวอ่อนๆมากกว่าหวาน และใช้ในปริมาณเล็กมาก ไม่ใช่กินเป็นจานเหมือนผักทั่วไปค่ะ
กลไกของบีทรูทหมักไม่ได้อยู่แค่เรื่องลำไส้ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการอักเสบระดับต่ำและการทำงานของตับ โดยเฉพาะในคนอายุมาก ตับมักจะปล่อยน้ำตาลออกมาในช่วงกลางคืน หรือช่วงเช้ามากเกินไป การปรับสมดุลผ่านอาหารบางชนิดอาจช่วยให้ตัวเลขตอนเช้านิ่งขึ้นได้บ้าง อย่างไรก็ตามต้องย้ำว่า นี่เป็นการสนับสนุนระบบไม่ใช่การรักษา และผู้ที่มีโรคไต มีภาวะบวมร้าม หรือมีปัญหาเรื่องความดัน ต้องใช้ในปริมาณที่น้อยมาก และสังเกตอาการตัวเองครับ
วิธีใช้ที่ปลอดภัยคือ วันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ กินพร้อมมื้ออาหาร ไม่ควรกินตอนท้องว่าง และไม่จำเป็นต้องกินทุกวันก็ได้ บีทรูทหมักชนิดนี้จะช่วยเสริมการควบคุมภายใน แต่ยังมีอาหารหมักดองอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ได้เด่นเรื่องรสชาติหรือความแรง กลับทำงานเงียบๆในระยะยาว และเหมาะมากกับคนที่อายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอาหารอะไรที่ช่วยแบบนุ่มแต่ยั่งยืน อย่าเพิ่งข้ามช่วงต่อไปนะคะ
อาหารหมักดองชนิดต่อไปนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแรง ไม่ได้ทำให้เห็นผลชัดในวันสองวัน และนั่นเองที่ทำให้หลายคนมองข้าม ทั้งที่สำหรับคนอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายมักตอบสนองกับสิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปได้ดีกว่าสิ่งที่รุนแรง อาหารชนิดนี้ทำงานเงียบๆ แต่ลึก และเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าน้ำตาลไม่ได้พุ่งแรง แต่แกว่งอยู่ตลอดทั้งวันค่ะ
เมื่ออายุมากขึ้น ปัญหาหนึ่งที่พบได้บ่อยคือ การอักเสบระดับต่ำ ซึ่งเราไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่ส่งผลต่อการตอบสนองของอินซูลิน และทำให้น้ำตาลนิ่งได้ยาก ลำไส้ก็เป็นอีกจุดสำคัญ เพราะเมื่อเยื่อบุลำไส้เริ่มอ่อนแอ สารกระตุ้นการอักเสบสามารถผ่านเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้น และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับความแกว่งของน้ำตาลครับ
อาหารหมักดองชนิดนี้คือแครอทหมักแบบธรรมชาติ หลายคนคิดว่าแครอทเป็นแค่ผักธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อผ่านการหมัก โครงสร้างของใยอาหารจะเปลี่ยนไป ทำให้ลำไส้ใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้น และรสชาติจะออกเปรี้ยวอ่อนๆ กินง่าย ไม่หนักท้อง ไม่กระตุ้นแรงเหมือนบางชนิดค่ะ
แครอทหมักช่วยเสริมการทำงานของลำไส้ และลดปัจจัยกระตุ้นการอักเสบ เมื่อการอักเสบลดลง การตอบสนองของอินซูลินจะทำงานได้เรียบขึ้น น้ำตาลหลังอาหารจึงไม่เหวี่ยงขึ้นลงง่าย วิธีใช้ไม่ซับซ้อน แค่วันละ1-2 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอ และเหมาะมากกับผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการกระตุ้นระบบรุนแรงครับ
แครอทหมักชนิดนี้จะค่อยๆ สร้างความนิ่งให้ระบบภายใน แต่ยังมีอาหารหมักดองอีกชนิดหนึ่ง ที่หลายคนรู้จักดีจากกลิ่นและรสชาติ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อหมักถูกวิธีแล้ว มันสามารถเชื่อมโยงเรื่องหลอดเลือด การไหลเวียน และน้ำตาลในเลือด เข้าด้วยกันได้อย่างไร
และนั่นคือเหตุผลที่อาหารชนิดต่อไป เป็นตัวที่หลายคนคาดไม่ถึงมากที่สุดค่ะ
อาหารหมักดองชนิดสุดท้ายนี้เป็นตัวที่หลายคนรู้จักดีจากกลิ่นและรสชาติ แต่กลับไม่เคยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำตาลในเลือดได้โดยตรง หลายคนมองว่านี่คืออาหารเพื่อหัวใจ เพื่อหลอดเลือด หรือเพื่อภูมิคุ้มกันเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง เมื่อร่างกายอายุมากขึ้น เรื่องการไหลเวียนของเลือดกับการควบคุมน้ำตาล แยกออกจากกันไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อหลอดเลือดแข็งตัว การไหลเวียนช้าลง อินซูลินจะถูกส่งไปยังเซลล์ได้ไม่ดี แม้ว่าร่างกายจะผลิตอินซูลินได้เพียงพอ แต่มันไปไม่ถึงจุดที่ต้องการ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่คนอายุมากมีภาวะดื้อต่ออินซูลินมากขึ้น อาหารหมักดองชนิดนี้คือกระเทียมหมักแบบธรรมชาติ ซึ่งต่างจากกระเทียมสดตรงที่ สารบางชนิดจะเปลี่ยนรูปทำให้ดูดซึมง่ายขึ้น และออกฤทธิ์นุ่มนวลกว่าครับ
หลายคนเคยลองกินกระเทียมสดแล้วรู้สึกแสบกระเพาะ ใจสั่นหรือไม่สบายตัว แต่กระเทียมหมักจะให้ประสบการณ์ที่ต่างออกไป กลิ่นจะอ่อนลง รสจะนุ่มขึ้น และใช้ในปริมาณเล็กมาก ไม่ได้กินเพื่อให้แรง แต่กินเพื่อให้ระบบไหลเวียนทำงานดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แต่ร่างกายรับรู้ได้ค่ะ
กระเทียมหมักมีส่วนช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ลดการอักเสบของผนังหลอดเลือด และสนับสนุนการไหลเวียน เมื่อเลือดไหลดีขึ้น การนำอินซูลินและกลูโคสเข้าสู่เซลล์ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น น้ำตาลหลังอาหารจึงมีแนวโน้มแกว่งน้อยลง อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด มีปัญหาเลือดออกง่าย หรือมีโรคกระเพาะ ต้องเริ่มจากปริมาณน้อยมาก และสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดครับ
กระเทียมหมักชนิดนี้จะช่วยเชื่อมโยงเรื่องหลอดเลือดกับการควบคุมน้ำตาลเข้าด้วยกัน และตอนนี้คุณมีครบแล้ว ทั้งอาหารที่ทำงานผ่านลำไส้ ความเร็วในการดูดซึม การอักเสบและการไหลเวียน แต่สิ่งสำคัญที่สุดยังไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกกินอะไร หากแต่คือคุณกินอย่างไร เพราะถ้าทำผิดเพียงข้อเดียว ต่อให้เลือกอาหารถูกทุกอย่าง ผลลัพธ์ก็อาจไม่เกิด และนั่นคือเหตุผลที่ช่วงต่อไป ฉันจะพูดถึง 3 กฎทองที่ตัดสินว่า อาหารหมักดองเหล่านี้จะช่วยคุณจริง หรือทำให้ทุกอย่างเสียเปล่าค่ะ ตอนนี้คุณเห็นแล้วนะคะว่าอาหารหมักดองแต่ละชนิดทำงานคนละจุด ลำไส้ ความเร็วการดูดซึม การอักเสบ และการไหลเวียน แต่ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณจำได้แค่ว่ากินอะไร แต่ไม่รู้ว่ากินอย่างไร ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดอาจไม่ให้ผลเลย หรือแย่กว่านั้น คือทำให้สุขภาพแย่ลงโดยไม่รู้ตัว
และนี่คือ 3 กฎทอง ที่ตัดสินว่าอาหารหมักดองเหล่านี้จะช่วยคุณจริง หรือกลายเป็นภาระกับร่างกายค่ะ
กฎข้อแรกคือ น้อยแต่สม่ำเสมอ อาหารหมักดองไม่ใช่ของที่ยิ่งกินมากยิ่งดี ปริมาณเล็กๆ วันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ แต่กินต่อเนื่องอย่างน้อย 2 สัปดาห์ ร่างกายถึงจะเริ่มปรับตัว ระบบลำไส้และการตอบสนองของอินซูลินต้องการเวลา ถ้ากินบ้างไม่กินบ้าง ผลลัพธ์จะไม่ชัด และอย่าใช้แทนผักสดทั้งหมดครับ
กฎข้อที่ 2 คือ ต้องกินพร้อมมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อที่มีข้าวหรือแป้ง หลายคนทำผิดตรงนี้ กินผักดองตอนท้องว่าง แล้วบอกว่าไม่เห็นต่าง จุดประสงค์ของอาหารหมักดองในคลิปนี้ คือช่วยให้ร่างกายรับมือกับน้ำตาลหลังอาหารได้ดีขึ้น ดังนั้นถ้ากินผิดเวลา ผลก็ไม่เกิดค่ะ
กฎข้อที่ 3 และสำคัญมากคือ ต้องคุมโซเดียม ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง โรคไต หัวใจ หรือมีอาการบวม ต้องระวังเป็นพิเศษ เลือกแบบเค็มน้อย ล้างน้ำเร็วๆก่อนกิน และที่สำคัญอย่าปรับยาด้วยตัวเอง หากคุณใช้ยาอินซูลิน หรือยาลดน้ำตาล การเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาจทำให้ตัวเลขเปลี่ยน ต้องคุยกับแพทย์เสมอครับ
ถ้าคุณทำตาม 3 ข้อนี้ อาหารหมักดองจะไม่ใช่ของวิเศษ แต่จะกลายเป็นผู้ช่วยเงียบ ๆ ที่ทำงานทุกวัน โดยไม่ฝืนร่างกาย ไม่กดดันตัวเอง และเหมาะกับวัยที่สุขภาพต้องการความสมดุลมากกว่าความรุนแรง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองอาหารหมักดองต่างออกไป กดติดตามไว้เลยนะคะ และลองเขียนคอมเมนต์บอกฉันหน่อยว่า ปกติคุณเคยวัดน้ำตาลหลังอาหารหรือไม่ เพราะหลายคนวัดแค่ตอนเช้า แต่พลาดจุดสำคัญที่สุดไปค่ะ และถ้าอาหารหมักดองจะกลายเป็นผู้ช่วยเงียบๆได้จริง สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการที่คุณเริ่มฟังร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน แค่สังเกตหลังมื้ออาหารครั้งถัดไป ว่าคุณง่วง มึน หรือหมดแรงเร็วแค่ไหน เพราะสัญญาณเหล่านี้มักเกิดก่อนที่ตัวเลขจะเปลี่ยนค่ะ ถ้าคุณมีเครื่องวัดน้ำตาล ลองวัดดู 1-2 ชั่วโมงหลังอาหาร เพียงครั้งเดียวก็พอ แล้วดูตัวเลขนั้นอย่างใจเย็น ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเข้าใจว่าร่างกายของคุณตอบสนองกับอาหารอย่างไรค่ะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเริ่มมองเรื่องน้ำตาลต่างออกไป
กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะ เพราะเราจะค่อยๆ พูดถึงการดูแลสุขภาพวัยนี้ แบบไม่ฝืน ไม่อด และไม่เสี่ยง และช่วยฉันหน่อยนะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า ปกติคุณเคยวัดน้ำตาลหลังอาหารหรือไม่ เพราะหลายคนวัดแค่ตอนเช้า แต่พลาดช่วงที่สำคัญที่สุดไปค่ะ
สุขภาพในวัยนี้ไม่ได้สร้างจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวันเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ให้ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่กดดันตัวเอง และไม่ฝืนร่างกายค่ะ ถ้าคุณเริ่มเข้าใจว่า น้ำตาลในเลือดไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นภาพสะท้อนของการกิน การนอน และจังหวะชีวิต แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คุณให้เวลาร่างกาย เรียนรู้มันทีละนิด และเลือกดูแลตัวเองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เราจะค่อยๆ แกะเรื่องสุขภาพให้ชัดขึ้นอีกขั้น เพื่อให้คุณใช้ชีวิตในวัยนี้ได้อย่างมั่นใจและสบายใจมากขึ้นค่ะ เข้าใจร่างกายให้ถูก สุขภาพจะค่อยๆ ดีขึ้นเองค่ะ